สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว HAYDAY ทุกท่านวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูแคตตาล็อกนะคะซีซั่นใหม่มาแล้วค่ะทุกคน สวยมากๆเลยนะคะงั้นเราก็มาตกแต่งร้านค้าริมทางของเรากันเลยนะคะ เริ่มจากหลังคากันเลยค่ะ มีลูกโป่งด้วยสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ใช้เพชรสิบห้าเม็ดนะทุกคน มาเรามาเริ่มสร้างกันเลยค่ะ ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ อาจจะช้านิดนึงนะ นี่สร้างเสร็จแล้วนะคะ ต่อไป อันที่สองนะคะ ใช้ใบสีฟ้าอะไรเขาเรียกอะไรนะ บัตรกำนัลนะคะ บัตรกำนัลสีฟ้าสิบแผ่นนะคะ สิบใบ อ่า เรามาเริ่มสร้างกันเลย เราต้อง ก็มีเยอะอยู่นะคะ มีเยอะอยู่ <laughs> สีแดงสวยมากเลยค่ะทุกคนเนาะ เข้ากันดีมากเลย เขาฉลองวันเกิดครบ สิบ ปีของ HAYDAY นะคะ ก็จะสีสันสดใสนิดนึง อันนี้ก็ใช้บัตรกำนัลสีม่วงห้าใบ สีเขียวสิบใบนะคะ เราต้องทำให้ครบ แต่ว่าจะทำให้ทุกคนดูทีละอย่างไปนะคะ ช่วงแรกเราก็ตื่นเต้นเหมือนกัน นี่ เริ่มสร้างและเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ สวยมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับร้านค้าริมทางของเรา ต่อไปเราจะมาตกแต่งบ้านใหม่นะคะ หลังคาเก่านี่ก็แพงเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าเราต้องตามเทรนด์นะคะ คอลเลกชันใหม่เราต้องจัด แล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะคะ สิบเหรียญ สิบเหรียญนะคะ โอเค เราจะมาเริ่มสร้างกันเลยค่ะทุกคน เอาสองอย่างก่อนว่าจะเป็นยังไง ข้างล่างเดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ แต่ถ้าเราเอาแค่หลังคากับตัวบ้านนะคะ ก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าถ้าเราอยากเก็บเก้าอี้ที่นั่งเราไว้นะคะ แต่ถ้าเราจะเอาตรงนี้เราก็เสียอันนั้นของเราไป อ่ะ ลองคิดดูก่อนนะ อ่ะ เราไปตกแต่งรถกันก่อนเลยค่ะ รถนี้เราจะเปลี่ยนยกเซตไปเลยนะคะ เพชรห้าเมตร หลังคาสามหมื่นเหรียญ แล้วก็ตัวรถนะคะ เริ่มสร้างกันเลยค่ะทุกคน ได้เวลาเปลี่ยนของใหม่แล้วนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนอันนี้เราอยากไปใช้อันเก่าก็ได้นะคะ เปลี่ยนได้ ต่อไปนะคะ เราจะมาเปลี่ยนข้างล่างบ้างนะคะ เปลี่ยนให้หมดไหนๆก็เปลี่ยนแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้มาเปลี่ยนนะคะ ก็วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ เท่าที่ดูมาก่อนทำลงคลิปก็จะดูประมาณ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะ รีบไปทำกันเลยนะ ถ้าใครมาดูตอนนี้นะคะ โอเค นี่เราแวะมาดูบ้านคุณเกรกนะคะ นี่เป็นอย่างนี้เลย เรารออย่างเดียวก็คือชิงช้านะคะทุกคน ต่อไปอันนี้เราจะพาทุกคนมาดูการแข่งม้าของเราจบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่โอ้ยเราอยากได้ใบเนี่ยใบอนุญาตขยายขยายฟาร์มของเรานะคะ อันนี้เราจะไม่เปลี่ยน ถ้าเพื่อนๆอยากเปลี่ยนก็กดตรงที่สลับรางวัลใหม่ก็จะใช้เพชรห้าเม็ดนะคะ อันนี้ไม่สลับนะคะ เพราะว่าได้ใบอนุญาตตั้งสามใบอะทุกคนเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือหายากมากก็เลยไม่สลับนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ของตกแต่งก็สลับไปเรื่อยๆจนกว่าจะถูกใจ แต่ว่าเพชรเราจะลดแค่นั้นเอง โอเคนะคะ อันนี้เลือกเสร็จแล้ว ก็รับรางวัลเลยค่ะ การแข่งม้าของเราครั้งนี้เราก็ได้อันดับสี่นะคะ ไม่ติดหนึ่งในสามนะ ก็เสร็จเรียบร้อย การแข่งม้า นี่ทุกคนมาแล้วนะคะ ชิงช้าของเรามาแล้วอยู่ตรงนี้ ก็คือเนี่ยตรงนี้นะคะ ทุกคนจะต้องทำอีเวนต์ส่วนบุคคลให้เรียบร้อยก่อนถึงจะเข้าอีเวนต์ระดับโลกได้ แล้วก็ให้ไฟตรงนี้นะคะ เปิดสี่ดวง เราก็จะได้ชิงช้ามานะคะ โดยการที่เราส่งคนที่มาบริการเมืองของเรานะคะ ตามคำสั่งของเขา เราก็จะได้ชิงช้านะคะ ทุกคน มาลุ้นกันว่าเราจะได้ชิงช้ากันไหม รอดูคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่าจะได้ชิงช้ากันไหม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย